สวัสดีจ้า ชาวลัคนาราศีกุม สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่จะมาบอกดวงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุม คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนาคม แต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่กุมอันนี้จะตรงกว่านะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นดวงของชาวกุมแล้วต้องบอกว่าอยากย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีกุมด้วยจังเลย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กุมน่าจะเป็นราศีที่ดวงดีอันดับต้นๆเลยนะ เพราะตอนนี้ดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจรอยู่ในภพพันธุ ดาวอาจจะอ่อนแรงอ่อนกำลังลงไปบ้าง แล้วก็ในช่วงเดือนมกราคุณอาจจะมีเรื่องที่มันยุ่งยากวุ่นวายบ้าง เพราะว่าดาวศุกร์เจ้าเรือนปลายจรแจ้งผลอยู่ในภพวินาศ มันอาจจะมีเรื่องวุ่นวาย อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นบ้างเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับภายในบ้าน แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ชาวกุมคุณยังคง มองหาหรือโฟกัสในเรื่องความมั่นคงให้กับตัวคุณเองได้แน่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องการก่อร่างสร้างฐานะ ดาวราหูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง แล้วเปลี่ยนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา คือเลิกของเก่าแล้วเอาของใหม่ เพราะฉะนั้นชาวกุมอะไรที่ผ่านมาที่มันไม่ดีมันไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวเป็นเรื่องงาน เป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ คุณต้องกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าตัดสินใจ ไม่ดีไม่ใช่จบไปแล้วเริ่มต้นใหม่ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วย จะจรเข้าภพพันธุนะ ดาวอังคารจรร่วมราหูคู่ธาตุลมเห็นไหม เพราะฉะนั้น ในเรื่องการงานคุณมีโอกาสมีช่องทาง หรือคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน เปลี่ยนแล้วดีนะ แล้วโอกาสมีช่องทางมาชาวกุมถ้าจะทำอะไรตัดสินใจให้ไว เพราะดาวคู่ธาตุลมเนี่ยต้องเร็วนะ ต้องว่อง เขามาแล้วไปเลย เพราะฉะนั้นคว้าโอกาสให้ทัน เมื่อคุณเปลี่ยนแล้วคุณจะรู้สึกว่า มั่นใจมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้น แล้วดาวอังคารเจ้าเรือนการงานของคุณ เดินดีตลอดทั้งปี เดินหน้าไม่มีเดิน ไม่มีถอยหลัง ไม่มีหยุดนิ่งเลยไม่เหมือนปีที่แล้วที่ค่อนข้างเดิน เดี๋ยวถอยหน้า เดี๋ยวถอยหลัง แล้วยังจรไปร่วมกับราหู ทำให้เรื่องงานของชาวกุมไม่ราบรื่นเท่าที่ควรเนาะ ติดติดขัดขัดหยุดชะงักบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นปีนี้ชาวกุมคุณสบายใจได้เรื่องหนึ่งและในเรื่องของการงานนะ พอกลางเดือนมีนาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุและศุกร์เจ้าเรือนสุภะซึ่งแปลว่าความสำเร็จความดีงาม พันธุเองก็แปลได้ว่าความมั่นคงด้วยนะ จรเข้าในภพกระดุมพระดาวเป็นอุด ศุกร์เองเขาก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ศุกร์เป็นอุดเนี่ยมันมีโอกาสที่ชาวกุมคุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะ แล้วไปสถิตอยู่ในภพการเงินของชาวกุมด้วย ศุกร์ในเรือนพฤหัสเองก็เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอยู่แล้ว แล้วกลางเดือนมีนาคมนะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระมาจรทับลักษณ์พฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะเห็นไหม การเงินลาภผลทับตัว ชาวกุมนะ มีผู้ใหญ่สนับสนุน แล้วดาวคุณได้วงจรเกษตร ก็คือ ราหูตัวคุณไปจรอยู่ในเรือนศุกร์ภพพันธุ ดาวศุกร์ภพพันธุจรอยู่ในเรือนพฤหัสภพกระดุมพระภพพฤหัสกระดุมพระทับตัวคุณ เพราะฉะนั้น คุณเองชาวกุมนะ คุณก็จะสนุกอยู่กับเรื่องพวกนี้ เรื่องบ้าน เรื่องเงินรายได้ลาภผลเรียกว่าบันเทิงชาวกุมนะ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีโอกาสทองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง และมีโอกาสที่กุมจะได้หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆ หรือมีผู้ใหญ่สนับสนุนให้คุณมีได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือจะซื้อบ้าน ซื้อรถ ขายบ้าน ขายรถทำได้เลยนะ ตอนนี้ได้ราคาดีด้วย ดาวพฤหัสที่จรทับลักษณ์ชาวกุมอยู่นะ จะอยู่ไปจนถึงปลายกันยายนของปีนี้โดยประมาณ แล้วพฤหัสได้นระองค์เกณฑ์ ซึ่งเป็นเกณฑ์พิเศษของชาวราศีที่มีรูปคนเป็นสัญลักษณ์ แล้วได้ดาวพฤหัสเป็นดาวบังคับด้วย ดาวใดได้องค์เกณฑ์ ดาวนั้นทำงาน แล้วดาวพฤหัสเองก็เป็นเจ้าเรือนการเงิน เป็นเจ้าเรือนลาภะ คือลาภผลรายได้ก็เรื่องเงินเรื่องทองอีกเหมือนกันทับลักษณ์ เพราะฉะนั้น การเงินการทองต้องบอกว่าหลั่งไหลไหลมาเทมาเลยอะเนาะชาวกุมแล้วนอกจากได้นระองค์เกณฑ์แล้วพฤหัสยังได้นระอุดมเกณฑ์ก็คือดาวที่เป็นหนึ่งก็คือดาวที่คุมรักคุณอยู่นั่นแหละอุดมเกณฑ์แปลตรงตัวเลยความอุดมสมบูรณ์ เนาะ เป็นเกณฑ์พิเศษของชาวกุมอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นกุมคนไหนที่คุณทำบุญมาดีฐานบุญคุณมาดีคุณตั้งอกตั้งใจกับชีวิตคุณต้องบอกว่าพลิกชีวิตได้เลยนะ แล้วหลังจากนั้นพฤหัสอาจจะจรกลับไปที่ภพวินาศนะคุณก็จะไปยุ่งยากวุ่นวายอยู่ตรงนั้นอีกนิดหน่อยและพอปลายปีของปีหกสี่ดาวพฤหัส จะจรกลับเข้ามาทับลักษณ์คุณอีกรอบหนึ่งและคราวนี้อยู่ยาวๆไปจนถึงสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า หลังจากนั้นเป็นข่าวดี จริงๆอีกหนึ่งครั้งของชาวกุมก็คือดาวพฤหัสจะจรเข้าภพกดุมภะทรงคุณเข้มแข็งเสวยมาตรฐานเกษตร แล้วพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะโอ้โหชาวกุม ถ้าคุณตั้งตัวตั้งหลักตั้งใจสร้างฐานะของคุณไม่ได้ใน สองสาม ปีนี้ จะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า สองสาม ปีจากนี้ไปนะชาวกุมคุณมีจังหวะดีๆมีโอกาสของความสำเร็จโอกาสที่ชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์แล้วก็เรียกว่าเป็นการเป็นการพลิกชีวิตครั้งใหญ่ของชาวกุมมาแล้วมาคอยอยู่แล้วแค่คอยจังหวะเวลานิดเดียวเพราะฉะนั้นณบัดนาว ชาวชาวกุมคนไหนที่ชีวิตคุณยังไม่โอเค ยังไม่เห็นแววหรือไม่เห็นแนวโน้มว่าเฮ้ยมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรให้คุณรีบ ดูชีวิตตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงคุณจะทำอะไรคุณจะเริ่มต้นตรงไหน คุณจะก้าวยังไงคุณต้องรีเซ็ตชีวิตตัวเองแล้วนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ทัน เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันจะทับลักคุณอยู่ช่วงนี้ช่วงหนึ่งแล้วก็ไปช่วงปลายปีจนถึงสงกรานต์ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเดินเข้าภพกระดุมพระ สองปีจากเนี้ยคุณต้องเริ่มตอนนี้อะถ้าคุณเริ่มช้ากว่านี้มันไม่ทันถูกปะเพราะกว่าคุณจะตั้งไข่กว่าคุณจะต้องล้มก่อนถ้าคุณเริ่มอะไรใหม่ๆถูกไหมมันยากมันต้องเรียนรู้ลองผิดลองถูกตั้งไข่แล้วล้มอีกใช่ไหมมันต้องใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้น สองสาม ปีจากนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณจะใช้โอกาสทองคุณจะใช้ช่วงจังหวะชีวิตของคุณช่วงนี้ให้ประสบความสำเร็จ แบบยิ่งใหญ่ สมกับที่คุณตั้งตารอคอยสมกับที่คุณทุ่มเท เอาข่าวดีมาบอกชาวกุมเพราะอยากให้คุณมีกำลังใจอยากให้คุณเห็นแสงสว่างในทางข้างหน้าแล้วเลือกทางชีวิตของคุณเพื่อที่จะเดินไป สู่แสงสว่างนั้น ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณด้วยหัวใจหวังให้คุณมีความสุขมากๆแล้วใช้โอกาสนี้ให้ เป็นปีทองของชีวิตคุณนะไม่งั้นคุณต้องรออีกสามสิบปีอย่าพลาดนะ ขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า